ちょっとした小細工さ。
สวัสดีผู้โดยสารทุกท่าน ผม PhD.REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ รีวิว ID สามสิบ ดาวเต็ม Forgotten Hall จบคอนเทนต์ END GAME ตั้งแต่ Patch หนึ่งจุดศูนย์ มาดูกันดีกว่าว่า Player ท่านนี้ปั้นตัวละครไหนบ้าง และต้องมี Stats แบบไหน ID ของต้องเยอะขนาดไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า ก็สวัสดีคุณลูริโกโคอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
โอเค ก็คุณลูริโกโคเนาะสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมเกนชินเนี่ยก็จะรู้จักเขาดีนะครับ เขาก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ในระดับ top top ของโลกในการทำ speedrun นะครับ ทั้งในบอร์ด spiral abyss dot org แล้วก็ใน Golden House ด้วยเนาะ แล้วก็พอย้ายมาเล่นเกม อ่า เจ้าตัว Honkai Star Rail เนี่ยก็ไม่ไม่แพ้กันเลยเนาะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นท่านหนึ่งที่สามารถพิชิต Forgotten Hall เนาะชั้นสุดท้ายชั้นที่สิบเนาะ แล้วก็ได้ดาวหมู่ดาวเต็มเนาะ
ดาวเนาะอ่าดาวครบครับผม
เออ ไหนลองไปดูดาวหน่อยดิ เข้าไปโชว์ Forgotten Hall หน่อยว่าเป็นยังไง
อ่า
ไป <laughs> อืม
ได้เลยได้เลยอ่านี่เนาะเต็มละเรียบร้อย
เน่ เออ นะ
สูตร
ชั้นเก้าถึงสิบเลยอะคือแบบเต็มละ เออ ถือว่าจบแบบคอนเทนต์ END GAME ของเกมนี้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยละกันว่า จบครั้งแรกเนี่ย เมื่อไหร่
จริงๆถ้า พูดถึงจบครั้งแรกเนาะจบตั้งแต่ rotation แรกสุดครับตอนเลเวลห้าสิบเก้าครับผมตอนที่ตัวละครยังเป็นเวลเจ็ดสิบทั้งหมดเนาะจบได้ยี่สิบสี่ดาวครับ
โอ้โห
ตอน
เดือดมากๆ
ครับผมก็คือชั้นแปดชั้นเก้าชั้นสิบก็หนึ่งดาวไปเนาะตีไม่ตาย
อืม โอ้โห แต่ก็โหดมากแล้วสำหรับเลเวลเจ็ดสิบ อืมๆต่อเลยครับ
ครับแล้วก็ครบแล้วก็ครบสามสิบดาวเนาะก็เป็นตอน เอ อาร์ หกสิบเอ็ดครับ
อ๋อ เอ๊ะ เดี๋ยวบอกนิดนึงได้ไหมว่าชั้นสิบใช้ตัวอะไรบ้าง อยากรู้เฉยๆ อันนี้เผื่อ
อ่าได้
เป็นแนวทางเออ
ผมจัดให้ดูแล้วกัน
สำหรับ patch นี้นะสำหรับ patch นี้นะทุกคน หนึ่งจุดศูนย์ นะอันเนี้ย เออ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย
หนึ่งจุดศูนย์
เออ
ก็ จะสังเกตว่าเห็นเจผ่านผม ห้าสิบหก
เฮ้ย <laughs> ไหวใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อไม่ได้ใช้โอ้โห
ใช่พูดตามตรงจริงทีมผมค่อนข้างเสี่ยงเลยรีห้องบนเนี่ยหลายรอบอยู่เพราะมันตายเนาะอ่าโอเค
อื ม อืม
ประมาณนี้ที่จัดก็เป็นเท่านี้ครับ
นี่ก็จะเป็นทีมที่ใช้ลุยเนาะสำหรับ อ่า ห้อง สุดท้ายนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ list ตัวละครทั้งหมดใน ID ไหนมา ดูหน่อยสิว่ามีตัวไหนบ้าง ปั้นตัวไหนบ้างอะไรเงี้ย
อืม โอเคก็
นี่
จริงๆก็ห้าดาวผมก็กี่ตัววะนับก่อนนะ
เออ นับก่อน นับก่อน
โอเคหนึ่ง ก็เสร็จเนาะ standard ขาดน่าจะขาดอิเมโกะกับเวล
อื
นะครับ
ม
ตัวที่ปั้นจริงๆก็จะมีแค่อย่างที่เห็นก็คือมีตัวเซเลเนาะ
โอเค อืม
วันย่ามีตัวไปหลูก็จิงหยวนเนาะจิงหยวนนี่คือเอามาใช้เคลียร์แค่บางชั้นก็มีตัวหยันชิงเนาะ
อืม อือฮึ
หยันชิงก็ตามนี้เลยคลาร่าเนาะตัวอันนี้ก็ตัวหลักเนาะแล้วก็สำหรับพวกเอลดอรอนเนาะหรือหรือว่าตัว
ครับ อืม
Constellation เนาะอ่ะเซเล ซีสองเนาะ
สี่สอง อืม
ครับเก็บ speed นะแล้วก็มันย่า ซี ศูนย์
อืม
ไอลูซี่หนึ่งเนาะ
อืม
อ่ะจิงหยวนศูนย์ครับ
ศูนย์
คาร่าหนึ่งนะ
หนึ่ง
อันนี้ตัวหลักเนาะห้า
ครับ
ยันชิงศูนย์
อืม
ครับแล้วก็เซพาดที่ไม่ได้ใช้เนาะก็ศูนย์ครับผม
อ๋อ โอเค
ใช่
แล้วสี่ดาวมี recommendation สักหน่อยไหมสามตัวก็ได้
โอเคส่วนสี่ สี่ดาวตัวที่แนะนำจริงๆก็คือจะมีจิงหยวนเนาะจิงหยวนเนี่ยไปกับตัวจิงหยวนได้ดีมาก
ครับ
buff ได้ดีเติมแต้มได้ดัน
อืม
ulti ได้เนาะ
ครับ
นาตาชาเนาะนาตาชาไปทุกชั้นเนาะหกนาตาชานี่แค่จากได้ได้ฟรีนะครับจาก
อ๋อ
quest และจริงๆตัวเอลดรอนไม่ได้เพิ่มอะไรมากสำหรับสิ่งสำคัญของมันอ่ะฉะนั้นก็ไม่มีอะไร
อืม อืมฮึ
ตัวเพล่าเพล่าในชั้นแรกๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลชัดเนาะเรื่องการตัด def เพราะว่ามันช่วงแรกๆอ่ะมันยังไม่ได้ def สูงแต่ว่าตั้งแต่ชั้นแปดขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเพล่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับแอสตาก็ตัวมันตรงไปตรงมานะมันตัวดัน speed ใช่เทสนะมันดัน speed ได้แล้วก็ buff attack เป็น
อืม
buff passive เนาะดัน attack ถาวรเนาะแล้วก็เทสดัน speed เกม turn-based เนาะตัว speed มันเป็นพระเจ้าอยู่แล้ว
อื ม โอ้โฮพระเจ้าเลยใช่ไหมโอเค
ออก turn ก่อนออก turn มากกว่าออก turn ก่อนออก
อืม
turn มากกว่าวน loop มากกว่าแล้วก็เบรกเร็วกว่าอะไรแอสตาสำคัญ
อืม ถือว่าเป็นตัวฟรีที่
นะ
<tsk> ดีเลยนะตัวหนึ่ง
อ่าทีมระดับโลกที่เขาทำเป็นแบบศูนย์ turn ศูนย์ turn ก็คือจบชั้นสิบโดยใช้ cycle แค่หนึ่ง cycle
โอ้โฮ
ก็คือจะมีแอสตาอยู่โอเค
อืมเดือดมากๆ โอ้โฮ
ใช่เรายังเล่นเรายังแค่เล่นจบแล้วเขาเขาศูนย์
โอเคครับ
turn ละโอเค
อืม โอเคครับ พอหอมปากหอมคอเนาะ เดี๋ยวลำดับถัดไปเราไปที่ Light Cone กันดีกว่าว่าคุณลูรี่เนี่ยมี
โอเค
Light Cone อะไรบ้างนะครับไป
อ่าสำหรับ Light Cone ผมขอย้ายไปเปิดอีกหน้าหนึ่งละกันน่าจะเห็นชัดกว่าโอเค
โอเค
อ่ะ Light Cone อ่ะผมไล่เลยนะว่าอะไรได้มาจากไหนบ้างจะได้พอประเมินเรื่องเพชรคร่าวๆได้เนาะ
โอเค จัดไป
โอเคอ่ะบอกก่อนเพชรเนี่ยก็คือผมเคลียร์หมดละในทั้งเปิดกล่องทั้งอะไรนี้คือหมด patch หนึ่งจุดศูนย์อ่ะแล้วก็อาจจะมีแพ็คบ้างถ้าแพ็คที่ใช้เปิดตัวละครกับเปิดทุกอย่างจริงอะประมาณสามน่าจะประมาณสามแพ็คใหญ่โดยประมาณไม่น่าเกินนี้
อืม
ใช่ใช่ที่เหลือจะไปลงกับการ re-resin เพราะงั้นก็เผื่อจะให้คนดูพอคาดเดาได้ว่าเพชรประมาณไหนจะได้ของประมาณไหนอะไรเงี้ยโชคดีโชคไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปครับ
ครับ
อ่ะ ตัวนี้เนาะก็
อืม
ตัวประจำตัวของคาร่าเนาะอันนี้ได้จากหลุด rate จริงอยู่หลุด rate Light Cone จริงหยวนไอตัวนี้ประจำตัวเซเล่เนาะผมมีสองใบสังเกต ซึ่งพูดตามตรงครับสุดท้ายไม่ได้ใช้
อ๋อ
หลุดมาสองใบไม่ได้ใช้ครับใช้ใบเดียวใช่เอาไว้นี่คือตอนแรกคิดว่าเออหรือใส่ยันชิงจะดีกว่าไหมปรากฏยันชิงใส่สี่ดาว
เหรอโอ้ อืม อื
แรงเท่ากัน
ม
ผมได้ถอดเลยโอเคครับผม แล้วก็ตัวนี้ประจำตัวจิงหยวนเนาะก็ใบเดียวครับ
ครับ
ประจำตัวบัญญาเนาะแลกมาจาก shop ครับผม
อ๋อ
ประจำตัวเจพาดอันนี้ได้มาจากตู้ธรรมดา
อือฮึ
อันนี้ประจำตัวใบรู้แลก shop ครับผมเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น
อืม
Light Cone จากเฮอร์ต้า shop เนาะเป็น Light Cone ฟรีที่ได้จากตัว Simulate Universe
อืม ของดี ของดี
ใช่ ใช่
<chuckles> สายฟรีถูกใจสิ่งนี้
ใส่วีถูกใจสิ่งนี้
<chuckles>
โอเค แล้วก็อันสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนเห็นเนาะตัวนี้ครับ สังเกตว่ามันคือ Light Cone สามดาวครับผม
อืม
ใช่ จริงๆแล้วเวลาเรามี Light Cone แล้วเรารู้สึกเออใส่อาวุธสี่ดาวใส่อาวุธห้าดาวจะดีกว่าไหม แต่ว่าสำหรับแอสตาครับ Light Cone สามดาวชิ้นนี้เก่งที่สุด เหตุผลเพราะว่ามันทำให้เราเปลี่ยน rotation ในการเล่น เยอะไปเลยในการเล่นแอสตาปกติแอสตาเราจะต้องกดตัว skill สองถึงสามครั้งเนาะจะตีธรรมดาครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกด ulti ได้
อืม
ถ้าเกิดว่าใส่ Light Cone ตัวนี้เนาะแอสตา
หือ
recharge หนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
อืม
แล้วก็ อี สี่ บวกสิบห้า ต่อให้ไม่มี อี สี่ ก็ยังเปลี่ยน rotation นะ แต่ว่าแค่มี อี สี่ มันบวกไปอีก อ่ะโอเค ตัวนี้นะครับ ทุกครั้งที่ตีจะได้ energy คืน แปด ปกติแล้วแอสตาจะต้องกด E ต้องกด skill สองครั้ง หรือ skill สามครั้งตีธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ถึงจะกด ulti ถ้าเกิดใส่อันนี้ปั๊บ จะกลายเป็นว่ากด skill สองครั้ง ulti ได้เลย
โอ้โฮเดือดมาก
หรือกด skill หรือกด skill หนึ่งครั้ง กดตีธรรมดาสองครั้ง ulti ได้เลย ซึ่งทำให้ buff speed ของตัวแอสตาที่อยู่สอง turn อะอยู่กับทีมเราได้ตลอดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ นั่นคือเหตุผลลองไป
อืม
ถ้าเกิดว่าเห็นในอนาคตอาจจะเห็นว่าทุกคนใส่เป็นตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันเก่งจริง
อืม
หาง่าย ขัดห้าง่าย สามดาว ข้อเสียอย่างเดียว stat ต่ำครับ ตาย
อืมต้องต้องไปปั้นบ้างแล้ว
โอเคเรื่อง Light Cone ผมขอปิดไว้เท่านี้แล้วกัน
<chuckles>
ครับ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวถัดไปก็ขออนุญาตนะครับ ดู Stats หน่อยกับตัวละครที่ใช้ลุยเนาะ ก็ขอคัดมา แปด ตัวแล้วกันนะ ถือว่าแบบ เออ ที่ว่า แปด ตัวเนี่ยแบบ เออ เนี่ย แปด ตัวเนี้ยแหละแบกแน่ๆ ที่แบบว่า เฮ้ย ใช้บ่อยมากๆเลยในการพิชิต สิบ ชั้นมหาโหดเนี่ย มา
ใช่เนาะก็
โอเค
จริงๆแล้วถ้าจะเอาเต็มสามสิบดาว ผมว่าเดี๋ยวต้องใช้เก้าถึงสิบตัวแต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกตัวต้องขึ้นแปดสิบหมดนะ
อืม
ก็
อืม
ทิ้งเจ็ดสิบได้หลายตัวเลย บางตัวทิ้งหกสิบได้ด้วยซ้ำเช่นนาตาชาเป็นต้นหรือมีนาเนาะผมไม่ได้เอาขึ้นเลย
อื
อ่ะโอเค
ม
ก็อันนี้จะให้ดู stat ของตัวที่ลงชั้นสิบก่อนแล้วกัน ก็จะมีเซเลเนาะก็ตัวแรกครับเซเล
ครับ โอ้โฮ <chuckles>
ดูคีได้นั่นแหละ
โอเค
โอเค stat เนาะก็ตัว relic ก็เซต
อืม
แตกเซตเนาะสังเกตว่าผมเอาเป็น stat เป็นหลักเนาะโอเคต่อมาบัญญาเนาะบัญญาก็เนื่องจากตัวละครมันคีย์ลอยเนาะแล้วก็มันแจกแจก crit damage ก็เลยใส่เป็น
อืม
crit damage ช่องเสื้อเนาะส่วนตัวอื่นก็เหมือนปกติครับเป็น
อืม
support speed จะเห็นสังเกตว่าผมแตกเซตหมดเลยแทบทุกตัวเหตุผลเพราะว่าเรากิน stat เป็นหลักเนาะเวลาเข้าไปตีช่วงแรกๆมันถ้าเกิดว่าเราหยิบเซตตรงปั๊บแต่ stat ไม่ได้ตัวละครส่วนใหญ่จะหน้าคว่ำหรือไม่ก็ตาย
อ๋อ
ตาไปครับผม
ล้มก่อนใช่เปล่าอืม
ใช่ส่วนใหญ่จะล้มก่อน
เน้น offensive ไม่ให้ล้มอะ เอช พี กับ Def อะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ครับอยากให้สังเกตพวก
อืม
เอช พี กับ Defense เป็นหลักอันนี้คือจะเป็นแบบว่า baseline ขั้นต่ำโดยประมาณว่าประมาณไหนที่จะโดนตีแล้วไม่ตายประมาณไหนที่มันจะฮิวกันพอทันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วที่เหลือถ้าเกิดว่าคิดว่า
อืม
relic ของคนดูดีกว่าเนี่ยสามารถยัด stat
อืม
ตีได้มากกว่านี้ได้เลยเต็มที่
เออเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็น baseline ที่ดีครับ มา ตัดไป
อ่าในต่อไปรู้เนาะก็
ครับ
เลือดนะห้าพัน
โอ้โฮ
ห้าพันสี่ใช่
สี่เก้าเก้า เลขสวย โอเคครับ ก็เน้นเลือดเนาะ
ประมาณนี้ครับผมใช่แล้วก็เหมือนกันแตกเซตครับเห็นไหมปกติเขาจะชอบใส่เป็นฮิลสี่เนาะสี่เนาะเพราะมันได้แต้ม
อืม อืม
skill แต่เนื่องจาก flag มันไม่ได้เนาะ relic มันไม่ได้เนื่องเมื่อมันไม่ได้ก็ไม่ได้ครับก็หยิบ
อืม
stat ไว้ก่อนเสมอ
อืมเน้นไว้ที่ Stat ไว้ก่อนเนาะ เซตค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ เน้น stat ไว้ก่อนเสมอ
โอเคครับ
ใช่
อืม
แอสตาสังเกตแอสตา defense
โอ้โฮ พันสี่
ใช่เพราะว่าก็คือเนื่องจากแอสตามันมี buff พิเศษเนาะ buff ถูกตีครับผมใครที่เล่น Star Rail สักพักจะเริ่มสังเกตว่าทิงหยวนกับแอสตาเนาะจะมี buff พิเศษจริงๆตัวค่าทอนเลเวลมันก็ไล่ๆกับคนอื่นนะแต่โดนตีตายตลอดคนแรกเสมอมันว่าจะทำยังไงก็เลยจัดเลยครับนี่ครับ
อืม
defense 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 ไปเต็มๆเนาะ
อื
แน่นๆก็ตึงๆไปเลย
ม อืม
โดนตีก็ไม่ตายแล้วครับนี่ประมาณนี้อ่ะอีกทีมหนึ่งก็ทีมที่สองที่ผมใส่ก็จะเป็น
คาร่า
ซาร่าโอเคคาร่าก็เป็นหนึ่งในตัวที่ปั้นยากมากเนาะเพราะว่าไม่แจก crit เลย crit damage เลยใน
อืม
ในตัวเทรสก็ relic ก็ตามนี้ครับเหมือนกันครับแตกเซตหมดเลยเนาะอันนี้อาจจะเข้าเซตอยู่ชิ้นหนึ่งนี่แตกสองสองเนาะผมทัดจัดใส่ไม่ลง
อืม อืม
ไม่มีของครับก็ตามนี้
เน้น Stat ไว้ก่อน
อ่า
ครบเซตค่อยว่ากัน
เน้น stat ใช่ครับทุกตัวจะเป็นเหมือนกันหมดเลยเน้น stat อย่างนี้เหมือนกันเตล่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เซตเหมือนกันครับได้แค่ stat เนาะแล้วก็เน้นว่าใส่เป็น effect hit rate
อื ม เอฟเฟกต์ Hit Rate เนาะ
เนาะ
โอ้โฮ
hit rate สี่ ใช่เพราะว่ามันต้องรอนต้องวาง debuff โดนเนาะจริงๆแนะนำสี่สิบห้านะครับขึ้นไปแต่ว่าผมทำไม่ได้หรอกสี่สิบก็สี่สิบทำอะไรไม่ได้ครับผมอ่าโอเคต่อมาก็เป็นตัวนาตาชานาตาชานาตาชาอันนี้คือต่ำที่สุดเนาะเท่าที่จะพอฮิวทันคือประมาณ
อืม อืม โอ้โฮ ประมาณนี้เลยใช่ไหม? <chuckles>
ใช่เนื่องจากใช่แต่ก็ตามนี้เหมือนเดิมครับแตกเซตเนาะ
อืม ก็ที่ sub stat เท่ากันถ้าเป็น
โอเค
full set ก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แต่ว่าในกรณีนี้บางทีทรัพยากรมันยังไม่ถึง
แน่นอนครับใช่
และด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนาะเรื่องทรัพยากรใครที่เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งก็จะเริ่มรู้แล้วว่า การที่จะฟาร์มอาร์อ่าเขาเรียก relics ให้ได้ครบตามที่ต้องการเซตตรงออฟลองดีมันค่อนข้างยากเนาะเพราะฉะนั้นเราก็หาเจ้าตัว sub stat รองที่เหมาะสมจะเป็นตัวเลือกที่
ใช่
ประหยัดทรัพยากรมากกว่าในช่วงต้นเกมเนาะ
ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัว ตัว
ครับ
หลักเนาะตัวหลักก็อย่างที่ผมพีไว้เจ็ดสิบเนาะแต่ว่าพอดีมีหลายคนเปรียบผ่าน <laughs> จริงๆถ้าไม่มีก็ใส่อย่างอื่นได้นะครับใส่พวกของ มีนาก็ได้ใส่ของฟรีจริงก็ใช้ได้นะของฟรีที่เพิ่ม defense ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะลบไปแล้วเพราะผมมีหลายอันเกินก็ลบไปแล้วอ่ะโอเค
อืม
trace ก็ตามนั้นไม่มีอะไรนี่ใช่ไหมการครับผมเพราะว่ายังแย่งกันใช้อยู่นะครับ
พิการ อ๋อ
relic มันมีแค่นี้อย่างที่คนเห็นว่ามีอย่างละแปดมั่งเก้ามั่งอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากๆเนาะสำหรับ
พิการ
ไอ ดี ผมตอนนี้ก็ rotate ของกันใช้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรเพราะว่าบางครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราลงคอนเทนต์ END GAME สุดท้ายเราจะใช้แค่ แปด ตัวละครเนาะเราก็ดูว่าไอ้แปดตัวละครที่เราใช้ใช้เนี่ยมันมี relic อันไหนที่พอจะ rotate หรือว่าหมุนกันใช้ได้ก็เลือกที่จะหมุนกันใช้จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าประหยัดทรัพยากรมากกว่านะครับ
ครับซึ่งจริงตัวนั้นก็ไม่มีอะไรมาก defense speed เนาะแล้วก็ hit rate ครับเหมือนเดิมเพราะเนื่องจากตัว เอ็ม ซี ไฟมันสามารถ ยั่วยุได้เนาะ
อืม
ปกติก็จะใส่เป็นชิ้นนี้
อืม
แล้วก็จะเห็นว่า hit rate มันขึ้นไปหกสิบกว่าอันนี้คือการันเอาการันตีเลยเนาะว่าให้ถอนให้ติดเพราะถ้าเกิดว่าถ้าถอนไม่ติด
ถอนติด อืมโอเค
มีคนตายแน่นอนครับ <laughs> ใช่ประมาณนี้แล้วก็ตัวจิงหยวน ลูกแก้วสี่ดาว
อืม
<laughs> ไม่มีครับผมไม่เคยได้มาเลยครับลูกแก้วพาของเราก็ตามนี้แต่
<laughs> อืม
จริงๆก็ถือว่าถือว่าเยอะ
โอเค
เยอะเลยแหละถือว่า
อืม stat
เอาไว้เคลียร์ชั้นเจ็ดกับชั้นเก้าเป็นหลักครับผมตัวจริงอยู่ตั้งแต่บอลแพ้ไฟฟ้าเนาะแต่ว่าชั้นหกแปดสิบก็วางเลยครับ
โอเค
อ่ะโอเคก็มีเท่านี้ครับสิบตัวหลักๆที่ผมใช้เนาะ
โอเคครับผม
อาจจะมีมีนาแต่ว่าก็ขอ drop ไว้คร่าวๆเห็นดูประมาณนี้แล้วกันมีนาไม่มีอะไรมากเราใส่โลก
อ่า พอหอมปากหอมคอ <laughs> ใครที่เป็นแฟนคลับติดตามก็จอย
ครับ
Discord มาได้นะครับก็มีคำตรงคำถามอะไรตรงนี้นะน่าจะตอบได้ดีกว่าผมเพราะว่าผมตอนนี้ก็ยังไปไหนไม่ค่อยไกลเนาะ <laughs> โอเค
แน่นอนเนาะก็ ให้ดูนี่ก่อนเลยบัญญา Multiverse <laughs> ผมเล่นเกมหมีเกือบทุกเกมเนาะตั้งแต่ Honkai จริงๆเล่นตั้งแต่ตัวเขาเรียกอะไรนะ Honkai ตระกูลเอเลเดนอาจจะไม่เล่นแค่แค่ฟาร์มอีทูเดอะมูนแต่ว่า
อืม
บัญญาครับผม อันนี้คือเก็บเพราะอวยล้วนๆเนาะเรื่อง nerf เรื่องอะไรเงี้ยผมพอทราบแล้วว่า บอนย่าในส่วนตัวของ ไอ ดี ผมคิดว่าจะเก็บบอนย่าตัว Silver Wolf เนาะเพราะว่ามันเป็น support ที่ต้องเรียกว่าอะไรมันเปิดจุดอ่อนคือมันเปลี่ยน mechanic ในการเล่นของของ ไอดี
อ๋อ
ได้หลายมุม อาจจะทำให้ ดี พี เอส หนึ่งตัวไปได้หลายที่มากขึ้นไม่ต้องสนจุดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตัวเปิดที่ดี
อ๋อ อืม
ครับผม
สำหรับน้องตัว Silver Wolf ผมก็มองไว้เหมือนกัน แต่ยังไม่ Final Judgment เพราะว่าในมุมมองของ Player ที่เป็น เอฟ ทู พี เราค่อนข้างที่จะมี budget ค่อนข้างน้อย พอ budget เราน้อยแล้วเนี่ย การ pull ตัวน้อง Silver Wolf มาเนี่ย มันจะเพิ่มความความหลากหลายแบบ automatically แบบเพิ่มโดยอัตโนมัติ โดยที่ ability ที่สามารถแปะ weakness ได้เนี่ย อันนี้มันค่อนข้างเพิ่มความหลากหลายให้กับผู้เล่นที่มีงบจำกัดมาก อันนี้ในมุมมองนะ แต่ว่ากดไม่กดเนี่ยเดี๋ยวผม finalize อีกทีหนึ่งนะ ส่วนตรงนี้ค่อนข้างคิดเห็นเหมือนกัน <laughs> โอเค อ่ะ โอเค ก็ถือว่าขอบคุณมากครับวันนี้เนาะที่มาร่วมสัมภาษณ์แล้วก็เหมือนกับว่าคุยกันนั่นแหละ เออ นู่นนี่นั่นผมก็ได้อะไรใหม่ๆไปปรับปรุง ไอ ดี ตัวเองเยอะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้แนวคิดแล้วก็ข้อมูลนะครับดีๆเนาะในแง่การบริหารทรัพยากร ในแง่การวางแผนในการเล่นคอนเทนต์ END GAME นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีพวกเทคนิคอะไรพวกนี้ด้วยเนาะจากคุณรูริ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นเอ่อ player ท่านหนึ่งเนาะที่สามารถพิชิตคอนเทนต์ END GAME ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ ครับทุกคนเนาะสุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบพระคุณคุณรูริมากครับผมที่มาวันนี้ขอบคุณครับผม
อ่าครับขอบคุณครับขอบคุณมากคุณแบงค์ครับขอบคุณที่เชิญเข้ามานะครับ
ก็ขอบพระคุณคนดูทุกท่านมากเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชานะครับผม ไปก่อนและบ๊ายบายจ้า
ふん、受け止めきれるかな。剣よ、我に従え。
We will see. Come with me, take the journey.